สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นหลังเวทีนะคะ พี่น้อง จู่ๆพ่อจะขึ้นฉากแรกนะคะ ก็เห็นตำรวจขี่รถเขามาสองคันค่ะพี่น้อง แล้วก็ยางลงมาจากรถบึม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 เลี่ยงแถวกันยางไปหาหัวหน้านะคะ เรียงแถวกันยางไปรถตู้พี่น้องแล้วก็ไปเคลียร์กันนะคะ กลัวสิโล่งโตพี่น้องชั่วโมงหนึ่งเต็มๆค่ะ พอดีมู่นุก็ขึ้นฉากแรกไปพอดีนะคะ ลงมาก็บอกว่า ให้อีกหนึ่งเพลงคือเพลงจบแบบเท่ๆบอสกำลังร้องอยู่นะคะ เคลียร์จังใดก็เคลียร์ไปได้แล้วค่ะพี่น้อง เสียดายมากนะคะ มาสร้างเลิกตั้งแต่หกทุ่มพี่น้อง เสียใจมากนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ขอนแก่นล่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาจากทางไกลกันหลายนะคะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ขอสัมผัสได้ค่ะพี่ แต่งหน้าให้หนังค่ะ อ๋อ ขอบคุณพี่สาวเจแปนนะคะ วันนี้ไม่ได้ของนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นเลย ของมืออื่นค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ พี่สาวจากญี่ปุ่นนะคะ เอา บุยค่ะ ชุดลำน้องนำโชคบุยขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้ำโชคว่าได้ขึ้นเวทีเลยเพิ่นสร้างเลิกก่อน
มันเก่งมันล่ะ
อียังหนีทางนี่ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่งหน้าเฮ็ดหยังจ้ะพี่ แต่งหน้าเฮ็ดหยังแต่งหน้าบ่ได้ขึ้น
ขึ้นอยู่
ได้ขึ้นอยู่บ่อ๋อตี ออกฉากหกคุณเนาะตั้งขนาดฉากสองก็บ่ได้ออกเนาะ เออเออจักแม่นอีหยังเมื่อคืนกับฝนตกค่ำมื้อนี้กับตำรวจสั่งเลิก เอองงไปเบิด
แต่ว่ามีผัวเป็นตำรวจ
เป็นหยังสิเฮ็ดหยัง
ฮะ
สิเฮ็ดหยัง
สิแก้
นึกว่าสิเฮ็ดหยัง พี่ผัวเป็นตำรวจสิเฮ็ดหยัง ไม่เป็นไร เอาเอาเก็บของเฮา น้องจินได้ขึ้นฉากได้ขึ้นฉากแรกอยู่พี่น้อง แต่ว่า ฉากแรกบ่จบค่ะ ก็เลยได้แต่งโตแต่ง ได้ขึ้นอยู่นะคะ ฉากแรกไม่จบเพิ่นสั่งเลิกก่อนเตยล่ากับว่าได้เตยพี่น้อง เอาเดี๋ยวน้องจินเขาได้อยากเก็บชุดก่อนนะคะ เก็บชุดเก็บของเก็บของหกอะไรเงี้ย เก็บของเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
เขียนใส่กระดาษไว้
กลับหมดแล้วค่ะแปนมิดลิน ไม่ยังนั่นหมอลำเลิกแล้วจ้าหมอลำเลิกแล้ว เพิ่นมาเว้าอีหยังกันบ่นี่พี่น้อง เอาเมียนเอาเด้อ ผู้เก็บของพี่น้อง รายได้เสริมเนาะ เอาเอาเก็บ ใส่อีหยังก่อพี่คือได้ยินข่าวอีหยังก่อ ข่าวดีบ่
ฮะ
ข่าวดี
เก็บโทรศัพท์ได้
ใส่เบิ่งไงใส่
ก็ได้เดี๋ยวได้ไอโฟน
ปาดไอโฟนสิบสามเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เบิ่งไกลๆเนี่ย
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน เขาก็เก็บได้มากิน
ปา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ดถ่ายคลิปถ่ายคลิป ปาดถ่ายคลิปเอาบอกเจ้าของมาเอาคืน ปืดไอโฟนสิบสามอู้บ่เอาเด้อเขายีน้ำเอาเขายีน้ำก้น
แต่ว่าไอโฟนสวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
สวัสดีครับ
อ๋อดวงดีแท้วะ ดวงดีแท้
พอดีเลิกงานแล้วนะครับพี่น้อง
อืม
เก็บโทรศัพท์ได้ เก็บโทรศัพท์ได้ ไอโฟน ไอโฟนสิบสาม
อ๋อสะออดแท้
สงสัยเป็นโปรแม็กแต่ว่ามันมันมีห้อยแล้วล่ะ
ใส่
มีห้อยแบบ
อ๋อ
แตกแล้ว
อ๋อ
เก็บไอโฟนได้
ปืดโชคดีคักเนาะตกอยู่ใส่เก็บได้อยู่ใส่
ตกพอรออยู่ นี่ นี่นี่กลางเต็นท์
อ๋อ
ตกพอรออยู่
อืม
ไอโฟนที่พี่น้อง วันนี้ วันนี้
เออบัดนี้เป็นหยังบัดนี้
คือเบื้องหน้าจอมัน
ใส่
มีรหัสบน
จักเลยเด้อเป็นบ่เป็นเด้อไอโฟน ใส่ อะ หน้าจอเป็นไผ โทรศัพท์ไผ
เอา
เอา หน้าคุ้นคุ้นเหมือนหน้าสุบตาเลยว่ะ
อื
มี
ม
สุบตาคักๆตัวนี้
พี่น้อง
พี่น้องบอเทโทรศัพท์โต
เก็บโทรศัพท์ได้โทรศัพท์บอทนะ พี่น้อง
หน้าเหมือนสุบตาเลยอีหลีโตเป็นๆเลย โอ้ยว่าเป็นโทรศัพท์ไผเนาะใครตัวเก็บได้เนาะ
ว่า
โอ้ย
โอ้ย
นั่นล่ะเราค่ายุงค่ายากเราบ่หอดว่าโทรศัพท์เราตกเลยนี่
เห็นบ่ ดังบ่บัด เออ
เราบ่รู้เลี้ยงเลยนี่โนวานี่
ว่าอยู่คือคุณคุณแท้หลังข้างหลังคือคุณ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 
เออเพราะว่าเคยเห็นเนาะ
รักเอออันสีนี่คือคุณคุณข้างหลัง
อัน ไล่สดช่องใหญ่ซุมือเนาะได้สวัสดีซุมือแหม เออ
บ่ได้แท้
บัดได้แท้
โทรศัพท์บอด
เอาพ่อ เก็บโทรศัพท์ได้ก็เลยเฮ็ดคลิปซะเด้จ้า เดี๋ยวเลยอยู่นี่ก่อน
ทำทุกกิโลปะ ไอ้โคกิโล กันตีตีประกอบนี่ครับแม่นดอก
อ่ะลอกๆแกงๆคุณคุณเนี่ยนี่
เออคุณคุณ
อืม
ได้ไหวซุมืออยู่อั่นโทรศัพท์เคียงนี่
ซัมซุงฮีโร่ ก็ได้เปิด
ได้ไหวคู่มืออยู่สักสับแจ้งเนี่ย
จ้า ก็เลยจื้อได้
ก็ได้เปิดเฮ็ดนาพ่อกันมาป้าดตัวสับทุบตาตัวนี้
ขังเลยนี่โทรศัพท์แจ้งนี่ ตื่นเช้าขึ้นได้ไหวรถ สวัสดีครับพี่น้องครับรถรถ ถ้าเป็นพระนี่เขาว่าไหวครับอยู่ด้วยนี่
เอา คือไปอยู่พุ่น
ยังวะ
มันคือไปอยู่หุ่น ว่ามันเก็บได้ว่าแม่นนั่นดีใจเบิด
เอา เออดีแกเบิร์ดว่ามันเก็บได้
ไว้ได้ใส่ไอ้พ้นมาดีที
ว่าจะได้ไอโฟนไหม
โทรศัพท์เครื่องนี้สำคัญกว่ามวลมนุษย์
นั่นเห็นบ่
สำคัญกับมวลมนุษย์สองร้อยสามร้อยชีวิต
เสียอะไรเด็ดขาดดิ
เสียว่าได้
หนูเห็นข้างหลังหนูมาเอาหนูเดี๋ยวสวัสดีซุมืออยู่เคียงนี่
คุณคุณเนี่ยตัวสับอย่างนี้
โอ้ยหมอผมไปชาร์จ
โอ้ยเนาะ
ผมชาร์จเอาขึ้นมาเร็ว
ผมแมนเอา
นั่นเอา
ไอ้นนท์ถือต่อ
เอาเอา
มันคือไปอยู่หันเนาะ
บ่ก็ยื่นให้แล้วเนาะ
เออก็ไปอยู่หันเอา
ไปไปไป ไปกินกับ หิวเขา
อุ้ย
เราได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหมเออ บอส รถกาแฟไม่มีใครเอากลับ เอาแล้วเอาเขามาได้ไง ก็ขับมาตอนแรกพี่ไม้บอกว่าจะมาด้วย
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเก็บของไปรถแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่นไปเบิดแล้ว สวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีครับ
ไปจังไหนต่อนี่
ไปกินข้าวกันตัว
แล้วก็ไปนอนใส่ บ้านแพงบ่
ไอ้อาจไปนอนแถวงานหมดแล้ว
พรุ่ง มื้ออื่นอ้ายมีงานอยู่ไส
มีงานแห่อยู่ละเอียด
อ๋อจ้ะอยู่ละเอ็ด
กินข้าวพาไปกินข้าวแล้วก่อน
ปะปะ
ไปกินหลายแม่นี่ครับมาฝากหลาย
จ้าจ้า
ครับ
จ้ะ มาเฮ้าไปรถ ค่ะพี่น้องตอนนี้ เก็บของมาหอดรถแล้วค่ะเก็บของหอดรถแล้ว ย่างบูขี่ต้มมากพี่น้องเอ้
ต้มกะลายหลายพี่น้อง
ย <laughs> ขี่ต้มติดติดติด
เต็มตีนเต็มอยู่
ติดเกิบมาเบิด ว่ามีหอดน้ำล่างก็เลยเหยียบรถขึ้นมาเลย
เยอะ ตอนจัด
เดี๋ยวห่อไปเดี๋ยวห่อไปล้างรถเอา
นึกว่าไปถูหญ้าพุ่น เนี่ยถูหญ้าจนว่าสิขึ้นมา
ไม่หรอกหนูหนูก็ถูพื้นคอนกรีตอยู่เพราะว่าย่างว่าคอนกรีตพอดีก็เลยหาออกอยู่ เอาพี่น้อง มื้อนี้กะตามที่เห็นล่ะค่ะตามเหตุการณ์นะคะ
อืม
หนูเข้าใจว่ามื้อนี้บ่ต่ำกว่าตีสามเด้ แต่หนูหูอยู่ว่าจังไดมันก็บ่แจ้งดอกแต่ว่าหนูคิดว่าบ่ต่ำกว่าตีสาม คนหลายแฮงพี่น้องคนหนาเวทีเจ้าคิดว่าจะคนในตน
โอ้ย แหกมื่นพุ่นแล้ว
เนาะหลายแฮงหลายพันหลายพันคนนะคะเสียดายเสียดาย
แหกมื่นหลายผดหลายผู้
ผู้ลางคนก็พึ่งเขามาสิแม่พี่น้องพึ่งเขามาสี่ทุ่มห้าทุ่มเฮาก็เลิก หกทุ่มกว่าพุ่นล่ะนะคะเสือว่าสิเคลียร์กันได้ สรุปเราเคลียร์เรากะ ให้บอสร้องเพลงสุดท้ายจบแบบเท่ๆนะคะพี่น้องเหตุการณ์ตามที่เกิดขึ้นแล้วเนาะเอา ตามวิกฤตนั่นแหละ โควิดเป็นเหตุ ฝนตกเป็นเหตุ
งานแรกเด้นี่
มื้อคืนนี่ก็ฝนตกค่ำได้เลิกพี่น้องมื้อนี้ก็ตำรวจมาสั่งเลิกนะคะ มีแต่อุปสรรค แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็สู้เหมือนเดิม
ก็ยังดีว่าจะเล่นมื้อนี้ได้เล่นตีหนึ่งโอ้ฮอดตีหนึ่งยังดีอยู่
ไปต่อ แมนก็ก็ยังดีที่ได้เล่นเนาะ
เออแม่น
ก็ดีกว่าเลิกสามทุ่มเนาะ
แม่น
อยู่กรุงเทพเลิกสามทุ่มก็ยังดีกว่าเลิกสามทุ่มนะคะ พี่น้องอ่ะ จึงได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้เราไปกันต่อเจอกันที่ข้างธกสอำเภอโนนสะอาดนะคะ จังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็เป็นงานแรกของเราเหมือนกันนะคะ
งานแรกของโนนสะอาด
แมนงานแรกของอุดรธานีเลยล่ะแมนค่ะ
ของอุดรคือกันบ่ เมื่อคืนนี้ก็เป็นงานแรกของขอนแก่น
ใช่ เอาเดี๋ยวพบพอกันมื้อแรกนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ไว้สำนีสกอนนอนรับฟันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พี่น้องค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
คลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บายค่ะ